สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีในเทศกาลสงกรานต์นะคะ เป็นไปไม่ได้เลยที่วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่อง ตันแรนเล่นใหญ่เล่นใหญ่ เรื่องของการสรงน้ำพระนะคะ มีคน ถามตลอดอะนะคะว่าทำไมต้องสรง สรงทำไม แล้วเราก็จะได้รับคำตอบแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ standard อะประมาณว่าก็สรงการเอ่ออะไรนะ อะไรนะชำระล้างจิตใจอะไรต่างๆนานาเป็นการทำบุญเป็นการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออประมาณอย่างเงี้ยนะเท่าที่อ่านอ่านดูแล้วก็ฟังๆก็พูดกันอะนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะทุกคนเรื่องราวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยในครั้งพุทธประวัติอะนะคะตั้งแต่ครั้งพุทธเจ้าอะนะคะ ก็คือก่อนคริสตกาลอย่างที่บอกนะคะว่า เอ่อศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะคะทุกคนเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยท่านทรงออกบวชใช่ปะ แล้วตรัสรู้เป็นเอ่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนอายุเท่าไหร่สี่สิบห้าใช่ไหมคะ พอตรัสรู้เสร็จก็เผยแผ่ศาสนาไปทั่วนะคะจนกระทั่งท่านพระชนมายุแปดสิบพรรษาเนี่ย ไอ้เจ้ามารวัสวดีมารก็มาก่อกวนนะคะเพื่อให้ท่านปลงอายุสังขารซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าในครั้งนั้นเนี่ยนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ย ขอนะคะเป็นการเขาเรียกว่า พูดเปรยๆให้พระอานนท์รู้ว่าท่านจะปลงอายุสังขารแล้วนะพูดถึงสามรอบนะคะ แล้วไอ้เจ้าพญามารวัสวดีมารเนี่ยก็คือมาดลใจให้พระอานนท์เนี่ยไม่ได้ยินนะคะ สุดท้ายพอครั้งที่สี่เนี่ยท่านปลงอายุสังขารอีกที่บริเวณ ปาวาลเจดีย์นะคะเสร็จแล้ว รอบเนี้ย พระอานนท์ได้ยินนะคะท่านก็เลยขอว่าให้ทรงอยู่ต่อเถอะอะไรประมาณอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าทำไมอานนท์ถึงมาขอเราตอนนี้นะมาขอตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วไงคะคือถ้าขอตั้งแต่หนึ่งในสามครั้งที่ทำไปก่อนหน้านี้ก็จะให้ตามคำขอนะคะทำไมกี้ถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอย่างนี้ค่ะทุกคนมันมีเรื่องเล่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะคะทุกคน เราจะไม่มีอายุกันประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อะไรประมาณนี้หรอก คือจริงๆถ้าในคราวนั้นเนี่ยถ้าพระอานนท์ทูลขอใช่ไหมคะแล้วพระเจ้าท่านทรงตรัสให้ว่าโอเคท่านจะทรงมีอายุต่อไปยืนยาวนานจากตอนนั้นแปดสิบใช่ไหมก็คือยาวไปเรื่อยๆอ่ะชั่วกับชั่วกันอ่ะคือไม่ตายอ่ะประมาณนี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะทุกคนคือทุกคนนึกภาพแล้วกันว่าถ้ามนุษย์เกิดมาแล้วมันไม่ตายมันจะเป็นยังไงอ่ะ ใช่ไหมคะมันก็คงไม่มีที่จะให้อยู่ขนาดทุกวันนี้มันยังแย่ง ที่ทำกินแย่งน้ำแย่งอาหารกันไม่ว่างเว้นกันแต่ละวันนึกภาพใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยปลงอายุสังขารแล้วก็ เอ่อปรินิพพานไปตอนที่ท่านพระชนมายุแปดสิบพรรษาที่เมืองกุสินารานะคะท่านรู้ก่อนด้วยนะคะว่าท่านจะปรินิพพานนะคะมันก็มีเรื่องราวแหละนะคะว่าก่อนจะปรินิพพานก็ ให้เอ่ออัญเชิญถูกอัญเชิญไปนะคะไปที่ เอ่อสวนที่ป่ามะม่วงอะค่ะเป็นบ้านของนายจุนะนะคะจุนะหรือจุนทะเนี่ยค่ะเชิญไปเอ่ออัญเชิญไปพร้อมกับพระสงฆ์ที่ติดตามไปด้วยนะคะแล้วก็ ทำอาหารถวายอาหารชนิดนั้นก็คือสูกะมวัตอ่าสูกะอ่าธรรมมวัตอะไรนะยี่พูดชื่อไม่ถูกละสูกะละมัทวะเออประมาณนี้คือบางคนก็บอกมันเป็นเห็ด บางคนบอกมันเป็นหมูเอออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ คือเขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นหมูมากกว่านะคะหรือว่าเป็นในลักษณะของ เนื้ออะไรบางอย่างที่ทำให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงย่อยไม่ได้อะคืออายุมากๆระบบย่อยมันไม่ดีค่ะ ท่านก็เลยเหมือนรู้อะค่ะท่านก็เลยบอกกับว่าพระนนท์บอกกับนายจุนะว่า อาหารเหล่านี้ให้ถวายแด่พระองค์อย่างเดียวนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เอาอาหารที่เหลือเนี่ยไปฝังซะ ส่วนพระสงฆ์ที่ติดตามไปด้วยให้ทำอาหารอย่างอื่นถวายนะคะเสร็จแล้วเขากลับไปท่านก็เริ่มมีอาการไม่สบายนะคะเริ่มไม่สบายก็เลยเรียกพระอานนท์ไปพูดคุยว่า หลังจากที่ท่านเนี่ยปรินิพพานไปแล้วใช่ไหมท่านก็กลัวว่าจะมีคนไปว่านายจุนะนะคะว่าทำให้พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานใช่ไหมก็บอกกับพระอานนท์ว่าการถวายอาหารที่มีบุญมากเลยนะคะมีอยู่สองคราวด้วยกันก็คือครั้งแรกคือ ตอนที่ท่านท่านตรัสรู้ใช่ไหมนางสุชาดาก็นำข้าวมัทุปปายาใส่ถาดทองไปถวาย ใช่ไหมคะแล้วก็มาครั้งนี้ก็ตอนปรินิพพานก็นายจุนนะนี่ทำสุกะละมัทวะเนี่ยมาถวายนะคะก็ทำให้ ถึงเวลาที่ท่านจะต้องปรินิพพานอะไรประมาณอย่างนี้นะคะทีนี้ย้อนกลับมาค่ะทุกคนนะคะต้องเล่ายืดยาวไปหน่อยนึงเพราะว่าในเรื่องราวในพระพุทธประวัติเนี่ยนะคะทุกคนเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราอ่านเยอะแล้วนะคะมันยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมันยังมีหนังสือบางทำเรื่องประวัติ มันได้ในเรื่องของความรู้สึกว่าเออว่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่เห็นมีความจำเป็นเลยนะคะที่จะต้องออกมา ลำบากยากเข็ญนึกว่านึกภาพออกใช่ไหมเป็นวรรณกษัตริย์อะเอ้ยอยู่ชิวๆไปดินึกภาพออกใช่ป่ะไม่นะคะแต่ว่าท่านก็ออกมาเพื่อแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์นะคะทำให้พุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราเนี่ยนะคะได้มีเกาะเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจว่าเวลาที่เราเจอเรื่องทุกข์ร้อนใดๆเนี่ยนะคะเราจะนำตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ที่ใดนั่นคือนำไปสู่ธรรมะนำไปสู่ศาสนานะคะใครก็ตามที่เดินเข้ามาในเส้นทางสายเนี่ยนะคะทุกคนรับรองนะคะว่ามันจะมีแต่ความสุขสบายใจแล้วก็ มันจะ คืออะไรๆก็จะทำร้ายเราไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าเคยมีคนบอกกี้ว่าจริงๆก็ไม่ใช่คนบอกนะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็หมายถึง พระหลายๆท่านก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่า คนที่อยู่ในศีลธรรมนะคะทุกคน คือก่อนหน้านี้จะจะมีออกนอกลู่นอกทางไปได้ห้าข้ออาจจะทำไม่ได้ทั้งห้าใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติอะมันไม่มีมนุษย์คนไหนจะแบบแหมดีแล้วประเสริฐศรีมาตั้งแต่ แหมโอ้โหบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นทุกคนมันต้องผ่านการเรียนรู้ไงคะทุกคน ทีนี้พอเราอยู่ในจุดที่มันเป็นศีลแล้วใช่ไหมคะศีลห้าข้อนะถ้าเราปฏิบัติได้นะศีลเนี่ยค่ะทุกคนจะช่วยจัดการคนไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา นะคะก็คือพูดง่ายคือศีลมันไม่เสมอกันอะมันก็จะ เบื่อเบื่อไม่ค่อยอยากพบอยากเจอไม่อยากพูดอยากคุยเพราะศีลมันไม่เสมอกันเข้าใจที่กี้พูดใช่ไหมเออประมาณอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหดีแล้วประเสริฐศรีแล้วมึงอะไรเงี้ยโอ้โหมึงมึงดีขนาดนี้มึงไม่น่าจะเกิดอยู่บนโลกมนุษย์ไม่ใช่คือมันก็ต้องปรับใช้อะค่ะแต่เพียงแค่ว่าพยายามอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วก็อย่าให้คนอื่นมาเบียดเบียนเราด้วยนะไม่ใช่แบบ ยอมยอมแล้วก็ยอมเกินนะคะอันนี้ก็ไม่ใช่พระเวสสันดรเนอะประมาณอย่างนี้อ่ะโอเคกลับมาเข้าเรื่องค่ะทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงวันสงกรานต์ถูกปะคะวันที่สิบสองเนี่ยมันยังไม่ใช่สงกรานต์หรอกมันเป็นมันเป็นวันก่อนกลับบ้านวันสงกรานต์ <laughs> นะคะทีนี้มันก็จะมีบางคนที่เขาเรียกอะไรนะเดินทางกลับกันตั้งแต่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์อะไรที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่กี้คุยไปเมื่อคืนนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆวันวันสงกรานต์จริงๆมันคือสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ว่าใช่ไหมคะมหาสงกรานต์ก็คือวันที่สิบสี่ก็คือวันกลางอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เขาทำบุญเนี่ยนะคะบางคนที่เขาแบบ ทำบุญจัดๆเลยหรือแบบชอบการทำบุญมากๆเนี่ยเขาก็จะยึดเอาวันที่สิบสี่เนี่ยคือวันมหาสงกรานต์เนี่ยกูต้องไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่กี้บอกนะคะว่า ยุคนี้เนี่ยนะคะทุกคนมันอยู่ที่ความสะดวกด้วยนะคะเพราะว่า กี้เข้าใจว่าสมัยนี้เนี่ยคือ วัดวาอารามพระสงฆ์องค์เจ้าต่างๆนานาก็แหมนะ มันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบบางทีบางทีเราก็กราบไหว้ไม่ลงอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงมองการไกลมากเลยนะ ท่านบอกแล้วว่าไม่มีใครเป็นตัวแทนท่านได้นะคะหลังจากสิ้นปรินิพพานไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะอยู่กับพวกเราไปตลอดนั่นคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะทุกคนนั่นคือพระธรรมคำสั่งสอนโดยมีพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้นำธรรมเหล่านั้นมาเผยแผ่ให้กับ คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งณปัจจุบันนี้พุทธศาสนิกชนบางคนเนี่ยอยู่ในเพศฆราวาสเนี่ยก็ศึกษาศาสนาอย่างเข้มข้นไม่แพ้พระเลยทีเดียวนะคะทุกคนถูกไหมเพราะว่าพอโลกมันเปลี่ยนไปเนี่ยนะคะทุกคนเราเข้าถึงศาสนาได้มากขึ้นเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วศาสนาเนี่ยมันมันโคตรจะเป็นอะไรที่ทันสมัยมากพุทธเจ้าท่านทรงคิดในเรื่องของกฎเหล่านี้นะคะตั้งแต่ก่อนพุทธกาลอ่ะ สองพันห้าร้อย ปีไปแล้วอ่ะท่านคิดได้ไงท่านฉลาดมากนะคะ คือฉลาดตั้งแต่วิธีการเผยแผ่ศาสนาแล้วถูกไหมคะทำไมไม่เลือกพาราณสีทำไมถึงเลือกราชคฤห์ทำไมยอมยอมเดินทางย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาหรือว่าทำไมถึงไม่ปักหลักนะคะไม่เอาพุทธศาสนาเนี่ยประดิษฐานไว้ที่พาราณสีเพราะสมัยก่อนอินเดียเนี่ยนะคะทุกคนมีการปกครอง เอ่อไม่ใช่การปกครอง มีศาสนาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นและก็แข็งแกร่งมากคือศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์นี่เกิดก่อนใครไงคะ มีมาก่อนพุทธไง ถูกไหมคะ พระองค์ก็เลยเลือกที่จะเดินกลับเดินทางกลับมาที่ราชคฤห์นะคะ แล้วก็ไปเผยแผ่เอ่อศาสนาเอ่อไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยให้กับปัญจวัคคีย์ก่อน คือพูดง่ายคือรู้ด้วยซ้ำนะคะว่าจะต้องเผยแผ่ศาสนาให้กับคนกลุ่มใดเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาดูเรื่องราวของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะ โอ้โห มันทำให้เรารู้ว่าแหมพระองค์นี้แบบสุดยอดอะขนาดเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะคะทุกคนไอน์สไตน์ที่ว่าแน่ๆเนี่ยนะคะ ยังไม่สามารถอธิบายเรื่องบางเรื่องได้ทะลุปุโปร่งเหมือนอย่างที่ศาสนาพุทธหรือว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเลยนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไอน์สไตน์ไม่เก่งนะ คือเขาอาจจะเป็นฝรั่งไงใช่ไหมเวลาเขาสื่อออกมาบางทีเราอาจจะไม่ไม่เข้าใจเขาโดยโดยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนพระพุทธเจ้าท่าน เพราะว่าพุทธเจ้าคือคนเอเชียนะคะถูกไหมอินเดียก็คือเอเชียนั่นแหละประมาณเนี้ยแต่เป็นเอเชียเหนือเราขึ้นไปพวกเรานี่มันท้ายๆลงมาแล้วนะคะ ได้ห่างๆมาอะไรเงี้ย แต่ว่าของเราก็มีการรับเอาศาสนาพุทธมาอย่างเข้มข้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญกับพุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราจริงๆนะคะอ่ะพูดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยยังไม่เข้าเรื่องสรงน้ำพระสักทีอ่ะกลับมาที่เรื่องสรงน้ำพระค่ะทุกคนสิบสามสิบ <laughs> หลายคนได้ฟังคงนึกในใจว่าโอ้โหกี้มึงสุดยอดจริงๆต้องสติดีแล้วก็สมาธิดีด้วยนะคะไม่งั้นจะกลับมาเรื่องเดิมไม่ได้คืออย่างนี้ค่ะทุกคนสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยคือวันสงกรานต์ถูกไหมคะแล้ววันที่สิบสี่ก็คือวันมหาสงกรานต์ปีนี้เนี่ยนางสงกรานต์ชื่อนางอะไรกิมิอะไรสักอย่างหนึ่งอะกี้พูดชื่อไม่ถูกแล้วอะกิมิทะกิกิมิอะไรมาเทวีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้นะคะเอ่อทัดดอกทัดดอกจงกลนีใช่ไหมแล้วก็พาหนะเป็นควายหรือว่ามหิงสานั่นแหละอืมเออประมาณนี้เพราะฉะนั้นปีนี้กี้เลยไม่ว่างนะคะว่ากี้เป็นพาหนะอยู่พูดเล่น <laughs> ไม่แซวคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทุกคนนางสงกรานต์มีทั้งหมดเจ็ดวันถูกไหมคะก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดวันเรื่องราวต่างๆของนางสงกรานต์ก็คงไม่ต้องเล่าแล้วมั้งมันเป็นลักษณะของการที่ลูกสาวของท้าวเทวพรหมเนี่ยอัญเชิญศีรษะไปไงมันมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นเพราะว่าเศียรของท้าวเทวพรหมเนี่ยมันลงไปที่ที่พื้นไม่ได้ขึ้นบนฟ้าก็ไม่ได้ใช่ไหมลงข้างล่างก็เกิดไฟบรรลัยกันลงในน้ำก็น้ำแหกคือแห้งแห้งเหือดอ่าขึ้นไปบนฟ้าก็จะเกิดแบบอาเพศต่างๆนานาก็เลยต้องมีการอัญเชิญเศียรเนี่ยมาทุกปีอ่ะโดยลูกสาวทั้งเจ็ดคนเนี่ยเป็นคนอัญเชิญมาอันนี้คือประวัติคร่าวๆเลยนะคะจริงๆเรื่องเหล่านี้ไปเปิด Google ดูก็รู้ค่ะทุกคนโอ้โหมันข้อมูลมันเยอะแยะอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วก็ปีนี้เป็นวันอะไรนะวันพฤหัสใช่ไหม <laughs> เมาส์แตกเดี๋ยวนะวันพฤหัสสิใช่วันพฤหัสนางเอ่อนางเนี่ยนางนางสงกรานต์คนเนี้ยนะคะเป็นวันพฤหัส ก็คือทัดดอกจงกลนีแล้วก็ เอ่อพาหนะเป็นมหิงสาหรือว่าควายนะคะนางสงกรานต์กี้เพิ่งลงไปเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะไปย้อนดูในชุมชนได้นะคะทุกคน ทีนี้กลับมาที่เรื่องการสรงน้ำพระค่ะทุกคนอ่าเข้าเรื่องสักทีนะคะหลังจากที่อ้อมไปไกลถึงพัฒนาการนะคะอ่ะกลับมาค่ะทุกคนเขาบอกว่าอย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ว่าการสรงน้ำพระเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยในพุทธกาลนะคะเขาบอกว่าในในครั้งนั้นเนี่ยนะคะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะท่านเสด็จประทับอยู่ที่ณ เชตวันมหาวิหาร นะคะแล้วก็พร้อมด้วยพระภิกษุทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยรูปนะคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยท่านก็ เหมือนกับว่า เอ่อพาพวกข้าราชการอำมาตย์ต่างๆนานาเนี่ยนะคะมาเข้าเฝ้าเสร็จแล้วก็ได้นำเครื่องสัมภาระทั้งหลายเนี่ยเข้าไปสู่พระเชตวันมหาวิหารด้วย พร้อมกับถวายอภิวาทถวายอภิวาทคืออะไรก็คือถวายบังคมหรือว่าทำความเคารพอะค่ะแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ประทับนั่งณที่ส่วนทางด้านข้างหนึ่งนะคะทุกคนคะส่วนทางด้านข้างหนึ่งทุกคนนึกภาพตามกี้นะมันคือที่ไหนหรือว่า มันคืออาสนะที่เวลาเราไปตามวัดมันจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่เขาจะสร้างอ่ะนึกภาพออกว่าไอ้ที่มันอยู่ด้านข้างแล้วมีคนนั่งอ่ะแล้วพระเจ้าก็นั่งบนฐานสุกชีไง นั่นคือเหตุผลว่าทำไม อุโบสถหรือว่าวิหารเวลามีพระพุทธรูปประดิษฐานจะต้องมีฐานสุกชีเป็นตัวแทนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ตรงกลางแล้วก็ประทับอยู่บนฐานสุกชีไงเห็นปะเออประมาณอย่างนี้เสร็จแล้วพอท่านประทับนั่งแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อก็ทูลถามว่า ภันเต ข้าแต่พระผู้เจริญ เอ่ออันบุคคลใดกระทำสักการะบูชาสงฆ์ เถราภิเษกแก่สงฆ์ ด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาจะได้ผลอานิสงส์เป็นอย่างไรพระเจ้าข้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนมหาราช บุคคลใดมีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการในเมื่อปรารถนาอันใดก็จะสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ การทำ เถราภิเษกนี้ ได้ทำกันสืบสืบมาในครั้งพุทธเจ้าก่อนๆทุกคนคะพุทธเจ้าก่อนๆก่อนที่จะเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ล่าสุดของเราเนี่ยนะคะทุกคนคือพระสมณโคดมถูกไหมก่อนหน้านี้เรามีพุทธเจ้านะคะแล้วองค์ต่อไปของเราเนี่ยต่อจากพระสมณโคดมก็คือ ทีปังกรชื่อเดียวกับเอ่อ ลูกชายของรัชกาลที่สิบเลยเห็นปะคะเออประมาณนั้นนี่แหละทีปังกรคือชื่อของพุทธเจ้าในในกัปต่อไปนะคะทุกคน คือตอนนี้เจ้าชายสิทธัตถะของเราเนี่ยนะคะทุกคนหรือพุทธเจ้าของเราเนี่ยอยู่ใน เอ่อหนึ่งในภัทรกัปภัทรกัปก็คือมีทั้งหมดสี่ถูกไหมคะพระสมณโคดมก่อนหน้านี้ก็มีก่อนหน้านี้ไปอีกแล้วก็พอหลังจากพระสมณโคดมก็จะเป็นพระเจ้าทีปังกรแล้วพอหลุดจากทีปังกรไปก็จะเป็นพระศรีอริยะที่เขาเรียกว่ายุคพระศรีอานนั่นเองนะคะกี้คงอยู่ไม่ถึงหรอกนะคะ นะไม่รู้จะตายวันไหนยังไม่รู้เลย <laughs> ยุคพระศรีอานเนี่ยทุกคนเคยได้ยินไหมคนเฒ่าคนแก่ชอบบอกว่า ขอให้เราทันอ่าขอให้ทันพระศรีอานทุกภพทุกชาติไปนั่นแหละพระศรีอานก็คือพระศรีอริยเมตไตรเขาหมายถึงว่า เหมือนดินแดนที่ ต่อไปเนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยมันจะไม่มีการรบราฆ่าฟันนะคะเราจะอยู่กันด้วยความสงบสุข คือพูดง่ายคือบ้านทุกบ้านสามารถเปิดประตูนอนได้อะ ไม่มีการลักขโมยทุกคนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามอย่างที่บอกว่าโอ้โหถ้าถ้ามีโอกาสได้เกิดก็ขอได้ไปเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรอีกสักรอบก็ดีนะคะทุกคนถ้าได้เกิดนะเออ มานี้อ่ะทุกคนกลับมาค่ะ เมื่อกี้ที่พูดว่าไงนะพูดถึงเรื่องว่าอ่าท่านบอกว่า มีการทำสืบๆกันมานะคะในครั้งพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็คือมีการทำกันมาใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงแสดง เอ่อสืบต่อไปว่า ในกาลครั้งนั้นเนี่ยเป็นสมัยศาสนาของ เอ่อพระพุทธเจ้า เมธังกร นะคะเมธังกรที่อ่านผิดถูกไหมเนี่ยไม่ถูกไม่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 ผิดนะคะพระพุทธเจ้าเมธังกรนะคะยังมีพระยาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า วิชัยยะ ได้เสวยสมบัติในเมือง สารนครประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรมสิบประการทศพิธราชธรรมคืออะไรก็คือธรรมที่พระมหากษัตริย์ทรงพึงมีนะคะทุกคน ทานังสีลังปริจจาคังอาชวังวัชวังตปังอักโกทังอวิหิงสัญจะขันติจะอวิโรธนังเนี่ยสิบข้อนะคะอันนี้คือวิธีการท่องแบบ เอ่อเขาเรียกว่าภาษาบาลีนะมันมีวิธีการแปลมีทั้งหมดสิบข้อเนี่ยถ้าท่องแบบนี้ได้รับรองได้หมดนะคะทุกคน คือทีนี้พระพุทธเจ้าเอ่อพระมหากษัตริย์องค์นั้นนะท่านดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมถูกไหมคะแล้วก็มีพระเถระองค์หนึ่งเนี่ยชื่อว่า เอ่อ อุสละอุสาอุสานะคะใช่ไหมออ่างสระอุสอเสือสอเสือสระอาอุสานะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นอันอันตวาสิกแห่งพระพุทธเจ้าเมธังกร พญาวิชัยยะเนี่ยได้ทอดพระเนตรเห็นพระมหาเถระเข้าในเมือง พญาวิชัยยะก็มีใจศรัทธาเลื่อมใสในอิริยาบถของพระมหาเถระเจ้า จึงเสด็จไปต้อนรับนิมนต์ให้ไปสู่ปราสาทของพระองค์แล้วก็จัดแจงสงฆ์เถราภิเษกด้วยน้ำหอมเสร็จแล้วถวายภัตตาหารตั้งความปรารถนาว่าปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในขอบขันธเสมาขอจงตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของพระองค์ทุกเมื่อ และขอให้ข้าพระองค์ได้พ้นจากทุกภัยขเวท ข้าศึกศัตรูทั้งหลายด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้อนาคตกาลโน้นเทิน พระมหาเถระเจ้าก็ได้อนุโมทนาแห่ง พระยาวิชัยยะ แล้วถวายพระพรทิพย์สิบประการ ลากลับไปสู่สำนักแห่งพระมหาเถระเจ้า พระยาวิชัยยะได้รับพรแห่งพระมหาเถระแล้วมีจิตยินดีลื่นเลงบันเทิงใจต่อบุญกุศลของพระองค์ที่ทรงกระทำไว้ ครั้นจุติจากโลกแล้วก็ไปอุบัติอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตพิภพ มีวิมานทอง สูง ยี่สิบสอง โยโยโยชน์นะคะ มีนางเทพอัปสรแสนหนึ่งเป็นบริวาร ครั้นสิ้นชีพเทวรูปแล้วได้ไปเกิดเป็นเจ้าพระสิริตะ เสริมสร้างบารมีให้แก่กล้าขึ้นไปได้มาเกิดเป็นองค์พระ ตถาคต เดี๋ยวนี้แล จึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดประเพณีสรงน้ำพระพุทธรูปและพระสงฆ์ซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นของทุกแห่งในประเทศไทยรวมทั้งที่ตำบลแม่ลาดด้วย อ่า โอเค ในนี้เขาเขียนบอกว่าเป็นตำบลแม่ลาดถูกป่ะ งั้นกี้ขอเพิ่มเติมว่ารวมทั้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ที่มีการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โห งานใหญ่ไปไหนนะคะ ใหญ่ทุกที่นะคะทุกคน ปีนี้อยุธยาเองเขาก็จัดงานไม่น้อยหน้าใครนะคะ นอกจากจะมีสรงน้ำพระต่างๆนานาในเขต เอ่อ อุทยานประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ให้มีการไปทำบุญไหว้พระต่างๆนานา เสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีเป็นแบบ เหมือนเป็นไนท์ๆอ่ะ มันเป็นเป็นคล้ายๆเหมือน เล่นสงกรานต์กัน แล้วก็มีดิ้งดิ้งกันด้วยที่แถวๆที่เห็นแวบๆมันลงในเพจในเพจอะแถวๆน่าจะออกไปทางศาลากลางหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะเพราะว่าจัดเวทีขนาดนั้นไม่น่าจะอนุญาตให้เข้ามาจัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์นะ ลองไปตามดูแล้วกันค่ะ เพราะกี้ไม่ใช่สายนั้นก็เลยอาจจะไม่รู้แต่บอกให้ฟังเฉยๆว่าปีนี้เนี่ยอยุธยาเขาจัดงานระอร่ามไม่แพ้ใครนะคะทุกคน ก็ตามนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือเรื่องราวต่างๆนะคะ จริงๆไม่ใช่เรื่องราวต่างๆ อันนี้คือประวัตินะคะที่มาของเรื่องราวของการสรงน้ำพระที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อสักครู่นี้ตอนช่วงที่มีการอ่านนะคะ กี้ต้องใช้คำพูดว่าอ่านนะ ตอนช่วงที่อ่านเนี่ย มันจะมีอ่านช้าไปบ้างอะไรไปบ้าง เพราะกี้ไม่อยากอ่านผิดนะคะ ข้อความเหล่านี้มันเป็นข้อความที่ถูกถอดมาหรือว่ามีการคัดลอกมาจาก น่าจะเป็นพระไตรปิฎก เอ่อ ในพวกอะไรพุทธประวัติต่างๆนานาแหละนะคะ แล้วก็ มาเป็น wording อ่ะ ให้ให้เราได้อ่านอ่านอ่านกัน แล้วก็ศึกษากันว่าเรื่องราวต่างๆในพุทธประวัติเนี่ยมันมีอะไร แล้วก็ แม้กระทั่งการสรงน้ำพระเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ตามที่กี้เล่าไปเมื่อสักครู่อ่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ก็หลายคนที่ยังเดินทางกลับบ้านไม่ถึงบ้านก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงกลางคืนน่ะกี้ไม่ห่วงหรอก เพราะว่ามันมันอากาศมันไม่คือกลางคืนมันไม่ร้อนไงถูกไหมแต่กลางวันเนี่ยมันจะโคตรร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หาเสบียงไว้ในรถนะคะ น้ำดื่ม น้ำดื่มเนี่ยไม่ควรขาดเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสโตรกเอานะคะทุกคน บางคนเนี่ย บอกตรงนะคะทุกคน รถเนี่ยถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ยโอ้โหยิ่งก็อยู่ในนรกอีกอะ <laughs> ที่กี้พูดจริงนะ คือสมมุติถ้าเราอยู่ข้างนอกพื้นพื้นปกติเนี่ย สมมุติถ้าลมมันอั้นแล้วลมไม่พัดเนี่ย มันก็ยังพอเข้าใจได้ มันยังถ่ายเทถูกป่ะ แต่ถ้าเราจะต้องนั่งรถที่แอร์ไม่เย็นเนี่ย ทุกคนนึกภาพแล้วกัน กี้เคยเจอแบบนี้มาแล้ว นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมกี้ถึงไม่ชอบเดินทางช่วงเทศกาล คือหนึ่งคือไม่ชอบคนเยอะด้วยอะค่ะนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่เลือกไม่ได้นะคะ แล้วก็เราจะไปบอกว่าให้ทุกคนซื้อรถใหม่ทุกคนเลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ทุกคนก็ดูแลตัวเองแล้วก็ถ้ารถมันร้อนมากก็ลดกระจกไปเลยนะคะ ทุกคนเอาให้ลมข้างนอกมันเข้าไปเวลาเราขับรถอะนะคะ แล้วก็น้ำดื่มเตรียมให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่อง heat stroke นะคะ ทุกคน เพราะว่าเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปเพราะ heat stroke เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เมื่อวานเนี่ยก็มีวงของโปงลางสะออนคนหนึ่งนั่นก็ heat stroke เห็นไหมคะ แล้วก็เอ่อเล่นนงเล่นน้ำอะไรก็ save save ตัวเองกันด้วยละกันนะคะ ทุกคนอ่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็เมาไม่ขับนะคะ อย่างที่บอกว่า อย่าดื่มเลยค่ะ มันไม่ดีหรอกนะคะ อยากจะดื่มก็เดี๋ยวรอให้ไปถึงที่ก่อนแล้วคุณค่อยดื่ม แล้วก็เบาๆหน่อยนะคะ มันมันมัน เดี๋ยวจะกลายเป็นเที่ยวแล้วมันไม่สนุกเอาอะนะคะ ทุกคนก็เอาเอาแต่พอประมาณนะคะ เพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวต้องขับรถกลับกันอีกนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะทุกคนกี้ยังไม่รับปากนะคะ ว่ากี้จะพาไปสรงน้ำพระในตัวเมืองไหมนะคะ เพราะว่า ไม่อยากไม่อยากไปไหนเลยจริงๆค่ะทุกคนเอาจริงมันร้อนด้วยนะคะ เมื่อวานก็เมื่อวานกลับมาก็เย็นแล้วนะคะ มันก็เหนื่อยๆด้วยอะประมาณนี้อ่ะโอเคค่ะทุกคนแล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของประวัติการสรงน้ำพระเดี๋ยวจะลงให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ